สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามาคุยกับดร.ป้อมนะครับ
ครับ ครับ
ผู้สะสมพระกิ่งปวเรศนะครับ และกรรมการตัดสินน้องหมา
<laughs>
ความเชี่ยวชาญของดร.นั้นผมฟังแล้วผมอยากดูนะฮะ การดูคนอ่านใจคน ว่าคนนั้นน่าไว้วางใจน่าคบน่าคุยด้วยน่าดำเนินธุรกิจด้วยถ้ารู้เขา เราเป็นต่อ
อืม
ยังไงครับดร.
คือ การอ่านคนเนี่ยเป็นทักษะสำคัญนะของคนในยุคปัจจุบัน
ครับผม
และยุคแห่งอนาคต
ครับ
เพราะเรารู้หน้าไม่รู้ใจ
ครับ
คนที่อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น คนนั้นน่ะจะได้เปรียบ
เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าพูดกับดร.เชิญไปนะครับอาจจะนาทีละ100คุณฟังให้จบนะครับเพราะว่าทางผมนี่ผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายให้นะครับเพราะว่าดร.
<laughs> ครับ
ไหนๆมาแล้วอ่ะ
ครับก็เพราะนั้นคนไม่เหมือนกัน
ครับ
คนมันต่างกัน
ครับ
ถ้าถามว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ชอบกินข้าวมันไก่วะ
ครับ
ตอบได้คำเดียวเพราะมันไม่ใช่มึง
อ่ะ
<laughs> คืออย่าไปคิดไม่พูดง่ายไม่ต้องไปหาคำตอบว่าทำไมเขาไม่เหมือนเรา
<laughs> ครับ
แต่สิ่งที่เราควรหาคำตอบคือเราจะปรับตัวเอง เข้ากับเขาอย่างไร
อันนี้สำคัญยิ่งกว่า
สำคัญกว่า
ครับผม
ถ้าเราอยากได้ประโยชน์บางอย่างจากเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปสนใจว่าคนทำไมมันต่างกันแต่ให้สนใจว่าเราจะปรับตัวเข้าหาเขาได้ยังไง
ครับ ครับ
ทีนี้เราจะปรับตัวเข้าหาคนสมมุติว่าเราอยากมีคู่สนทนาอยู่แล้วเราอยากจะปรับตัวให้เข้าหาเขาเนี่ย
เหมือนดรอยากหาผม
อ่ะผมจะปรับตัวเข้ากับพี่ TraiThep เนี่ย
ครับ
เอ๊ะผมจะปรับตัวยังไง step ที่หนึ่งผมต้องอ่านพี่ TraiThep ให้ออกก่อนว่าพี่ TraiThep เป็นคนประเภทไหน
ดูจากการแต่งตัวเลยเหรอ
ไม่ครับการแต่งตัวก็อาจจะเป็นองค์ประกอบ
อ่า
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ย มีตัวแปรอยู่สองคู่
ครับ
ที่ทำให้คนต่างกัน
ครับ
ตัวแปรคู่แรก
อ่า
คือคำว่าสำเร็จ
ครับ
กับสัมพันธ์
ครับ
จริงไหมคนบางคนทำอะไรก็เน้นเป้าหมายเน้นความสำเร็จ
ครับ
เช่นสมมุติวันนี้นัดผมมาถ่ายพระ
ครับ
และผมเป็นคนเน้นสำเร็จผมก็จะบอกว่ากี่โมงเริ่มยัง
อ่า อ่า
และผมจะเสร็จกี่โมงเป้าหมายผมชัดเจน
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นผมไม่สนใจผมจะพี่จะช้าหรือพี่จะเร็วไม่รู้แต่ว่าต้องบอกเป้าหมายผม
อ่า
ผมก็จะเป็นคนที่เน้นสำเร็จ
ครับ
แต่ถ้าผมเป็นคนเน้นสัมพันธ์ไม่เป็นไรเมื่อไหร่ก็ได้เสร็จเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้นแต่ผมไม่อยากให้พี่รู้สึกเสียใจไม่รู้สึกไม่อยากให้พี่แต่เทพรู้สึกว่าอึดอัด
อ่า อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นจะเสร็จกี่โมงก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกำหนดเป้าหมายหรอกแต่ว่าพี่สบายสบาย
อ่า ครับ
อันนี้ผมเน้นสัมพันธ์
อ่า
จริงไหมคนบางคนเน้นสำเร็จจริงคนบางคนเน้นสัมพันธ์
ครับ
เช่นยกตัวอย่างชวนไปกินส้มตำคนบอกเอ้ยจองหรือยัง
อ่า อ่า อ่า
จองหรือยังมีโต๊ะนั่งไหมส้มตำสะอาดไหม
อ่าอันนี้เขาต้องการความสำเร็จ
อันนี้เน้นสำเร็จเน้นเป้าหมาย
อ่า
แต่คนบางคนชวนไปกินส้มตำไปเลยร้านไหนไม่รู้ยังไม่ต้องจองไม่เป็นไรไปตายกระดาษหน้าอันนี้เน้นสัมพันธ์
เฮ้ยผมถูกสอนมาอย่างนี้ ไปทำข่าวไม่จำเป็นต้องได้ข่าว ให้ไปได้แหล่งข่าวรู้จักแหล่งข่าวไว้ก่อน
อันนี้แปลว่าเราอาจจะเน้นสัมพันธ์
ทุก นี่ครับคือผมถูกสอนมาเนี่ยไปทำข่าวนะครับคือเขาบอกว่าไปเถอะไปให้เขาเห็นหน้าแล้ววันหลังค่อยไปทำข่าวอีกทีนึง
ใช่ แล้วเดี๋ยวความสำเร็จมันอาจจะมาทีหลังก็ได้แต่ว่าในวินาทีนั้นคือเป้าหมายเราชัดว่าเราอยากจะได้
ใช่
relation จากเขา
ครับ
คนไม่เหมือนกันไม่ได้แปลว่าคนเน้นสำเร็จดีคนเน้นสัมพันธ์ดีนะ
มันดีทั้งสองอย่าง
มันไม่มีดีไม่มีเสียแต่นี่คือการแบ่งบุคลิกภาพของคน
ครับ ครับ
ตัวแปรคู่แรกคือ
ครับ
สำเร็จกับคำว่าสัมพันธ์เราเน้นแบบไหนเราเป็นคนข้างบนหรือคนข้างล่างอ่ะพูดง่ายๆ
สัมพันธ์ ครับครับ
คนไม่เหมือนกันไงตัวแปรคู่ที่สอง
ครับ
ตัวแปรคู่ที่สองคือ คำว่าเร็วกับช้า คนบางคนทำอะไรเร็วค
อยากให้ได้เร็วๆ
ำว่าเร็วในที่นี้หมายถึงตอบโต้สิ่งเร้า
ในทันที
โดยใช้ถูกต้องโดยใช้สัญชาตญาณ
ครับ
เช่น เขาพูดไม่ดีกับเราก็ไม่ดีกับเขาเลย เร็ว
ครับ
เพราะนั้นบุคลิกคนประเภทนี้ก็จะดูกระตือรือร้น active
ครับ
เช่นดีกับเราเราก็ดีกับเขา
ครับ
ชมเราเราก็ชมเขาทันทีไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดจึงเร็ว
ครับครับ ครับ ครับ
อีกคำหนึ่งคือคำว่าช้า
ครับ
ช้าไม่ได้แปลว่าไม่ดีช้าเพราะอะไรครับเพราะ ต้องคิดไง
ครับ
จริงไหมเวลาเราใช้ความคิดปุ๊บมันจะช้าดังนั้นถ้าเราคุยกับคนช้า ไม่ใช่เขาวังงุมมางาหลาแต่เป็นไปได้ไหมที่เขาช้าเพราะเขากำลังคิด
ดรเวลามีคนมาด่าผมเรื่องพระ ผมจะบอกให้เขาสวดมนต์ให้ฟังก่อน
แล้วเขาสวดไหมล่ะ
ถ้าเขาสวดไม่ได้เขาอาจจะเป็นคนศาสนาอื่นมาด่าพระเรา
แล้วเขาก็อาจจะด่าเราเลยทำไมต้องสวด
<laughs> คือคุณไม่มีศีลธรรมมนต์คุณยังสวดไม่เป็นเลย
อันนั้นเป็นคนเร็ว
อ่า
เป็นคนที่ตอบโต้โดยใช้สัญชาตญาณ
อ่า
แต่ถ้าอาจารย์ไตรเทพบอกว่าคุณสวดมนต์
อ่า
แปลว่าเราไม่ตอบโต้ทันทีเราใจเย็น
อ่า สวดมนต์ให้ฟังสักบทหนึ่ง
เพราะกำลังคิดก็อาจารย์เทพก็อาจจะเป็นประเภท
อ่า
เป็นคนมีตรรกะมีเหตุผลนะพูดง่ายว่าคนช้านี่จะมีตรรกะเหตุผลเพราะต้องไต่ตองต้องคิดพฤติกรรมเลยออกช้า
อ่า อ่า อ่า
ส่วนคนที่ตอบสนองเร็วกระตือรือร้น
ครับ
active อะไรก็เร็วทำอะไรก็ถูก ทันสถานการณ์เนี่ยเป็นคนที่เร็วเพราะ
มันดีทั้งสองอย่าง
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับดีเร็วนะ แต่มันเป็นตัวแปร
อ๋อครับ
คู่ที่สอง
ครับ
ให้ดูง่ายว่าคู่แรกอยู่บนล่าง
ครับ
สำเร็จกับสัมพันธ์
ครับผม
คู่ที่สองอยู่ซ้ายขวา
ครับ
คือช้ากับเร็ว
ครับ
พอมันมีตัวแปรสองคู่ตัดกันแบบนี้
ครับ
มันก็จะเกิดช่องสี่ช่อง
ครับ
ก็กลายเป็นคนสี่ประเภท
เฮ้ยอาจารย์เวลาพูดกับผมนี่อาจารย์เตรียมตัวไหม หรือมาจาก
ก็ ถ้าผมพูดจากองค์ความรู้ที่อยู่ในตัว
ไม่ได้นัดแนะกันนะครับที่มาพูดแทรกเนี่ยคือ เหมือนกับอาจารย์เขียน
คือ จริงๆเวลาเราเรียนรู้อะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราเรียนรู้เพื่อแค่รู้เนี่ยเวลามันถ่ายทอดไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราเรียนรู้เพื่อเก็บไว้เป็นองค์ความรู้และเอาไว้ใช้เนี่ย มันจะถ่ายทอดได้ เป็นอัตโนมัติ
อาจารย์เดี๋ยวมีคนบอกแบ่งออกเป็น4ช่องยังไง
อ่ะคนช่องแรกคือคนที่เน้นสำเร็จและเร็ว
ครับ
เพราะมันเป็นตัวแปรสี่ตัวแปรใช่ไหม
ครับครับผม
ใช่ไหมครับอันบนคือสำเร็จอันล่างคือเน้นสัมพันธ์
ครับ
ใช่ไหมฝั่งนี้คือเร็วอีกฝั่งหนึ่งคือช้าเพราะนั้นพอมันเป็น4ช่อง
ครับ ครับ
ก็จะมีคนช่องแรกอ่ะนับจากช่องทางขวาบนก่อนก็คือเป็นคนที่เน้นสำเร็จเน้นเป้าหมาย
ครับ ครับ
และมีพฤติกรรมที่เร็วเพราะฉะนั้นคนประเภทนี้เป็นคนคิดเร็วทำเร็วเน้นผลลัพธ์
ครับ ครับ
อยากได้อะไรต้องได้เอาแต่ใจตัวเอง
ครับ
พูดตรงขวานผ่าซากไม่แคร์ความรู้สึกคน
อันนี้กลุ่มแรก
กลุ่มแรกผมตั้งชื่อให้เลยว่าคุณอำนาจ
จากพอมี
<laughs> ฟังชื่อพอจะรู้ไหมบุคลิก
<laughs> เฮ้ยจริงๆแล้วมีเราไปดูเพื่อนเราก็ได้ใกล้
อ่ะ เจอคุณอำนาจปุ๊บเป็นไง
ๆอ่า
เนี่ยมันพูดเสียงดัง
นะ
อ่ะไปกินกาแฟก่อนไม่กินกูจะคุยกับมึงอ่ะ
ต้องฟังเขาให้จบ
ฟังให้จบพอเขาพูดไปเฮ้ยผมว่าไม่ใช่เฮ้ยมึงฟังกูให้จบก่อนอันนี้คุณอำนาจ
คุณอำนาจจากคุณอำนาจไปหาคุณอะไรต่อ
ไม่ได้แปลว่าดีหรือเลวแต่แปลว่านั่นคือบุคลิกของเขา
ครับ ครับ
ทีนี้
เพ
อ่ะอันนี้คุณอำนาจ
ราะเรารู้จักถ้าเรารู้จักคุณอำนาจเราก็รู้
อ่ะ ทีนี้
เราก็สบายเข้าหาเขาสบายแล้ว
อ่ะถูกต้องแล้วเพราะอะไรเพราะคุณอำนาจเป็นคนเร็วคิดเร็วทำเร็วพูดตรงขวานผ่าซากเวลาเขาพูดเนี่ยคำที่เขาพูดมันอาจจะไม่ถูกไม่ถูกหูเรา
ครับ ฟังไม่ลื่นหู
ฟังไม่ลื่นหูแต่ไม่ได้แปลว่าเขาโกรธแล้วเขาเกลียดเราไปเป็นเพราะบุคลิกภาพเขาดังนั้นถ้าผมอ่านว่าเอาเนี่ยผมกำลังคุยกับคุณอำนาจ
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่ผมต้องทำคืออะไรครับอันแรก ผมต้องเร็วขึ้น เพราะคุณอำนาจเร็ว
อ่า
ผมก็ต้องเร็วขึ้น
ครับ
และผมก็ต้องไม่ไปสนใจ คำพูดแต่ให้สนใจเนื้อหา
ครับ <laughs> ครับ
ถ้าเราเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้ว่าทำไมไม่รักษาน้ำใจวะแปลว่าเราอ่านคนแล้วใช้ไม่เป็นเราอาจจะอ่านคนออกนะ
อ่า เขาเป็นคุณอำนาจ
เพราะเรารู้คุณอำนาจไงเพราะนั้นเขาก็พูดตรง
แต่เราใช้คุณอำนาจเป็นแสดงว่าไม่ถ้าเราไม่ได้ให้ความรู้ที่อ่านได้
ใช่ ถ้าคุณอำนาจเป็นคนที่พูดตรงผ่านภาษาไม่แคร์ความรู้สึกคน
ครับ
แล้วถ้าเรารู้เป็นคุณอำนาจแล้วเวลาแกพูดประโยคที่ไม่เพราะไม่ถูกใจเราแล้วเราไปโกรธเขาแปลว่าเราแย่ เพราะอะไรเพราะเรา ไม่เข้าใจเขาไง
ครับ
ถ้าเข้าใจเขาเราจะไม่โกรธเขาเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ
จาก
โน้มน้าวจูงใจคุณอำนาจต้องเร็ว
ครับ
เวลาพูดให้เขาพูด
ครับ
เวลาเขาคุณอำนาจจะมีคุณสมบัติอันหนึ่งคือชอบตัดสินใจเองถ้าเราจะไปขายของคุณอำนาจอย่าบอกว่าอันนี้สิคะอันนี้สิคะ แต่ให้บอกว่าอันนี้กับอันนี้จะเลือกอันไหนคะ
ไม่ได้ <laughs> คือถามตรงๆเลย
ให้เขาเป็นคนเลือกเช่นถ้าคุณมีของสามอย่างแล้วคุณคิดว่าอย่างที่สามนี่เป็นสิ่งที่อยากจะขายเขา
ครับ อ่า
คุณอำนาจเลือกเอานี้นะผมว่าอันนี้ดีคุณน่าจะบอกไม่ดี
อ่า อ่า
เพราะเขาคือคุณอำนาจบุคลิกเขาดังนั้นไม่ทราบว่าจะรับอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามดีคะ
ครับ
สุดท้ายเลือกเอาแล้วกันมันไม่มีอันที่สี่ไงเพราะผมขายแค่สามอย่าง
อ่า <laughs> อ่ะไปคุณอำนาจแล้วอีก
คุณอำนาจ
จากคุณอำนาจไปหาคุณอะไรต่อ
ลงมาข้างล่างอีกอันหนึ่งคืออันนี้จะเน้นสัมพันธ์แล้ว
ครับ
ไม่ได้เน้นความสำเร็จแล้วเน้นเรื่องของ
ครับ
relation
ครับ
แล้วเร็วเป็นคนกระตือรือร้น
อ่า
คน คือดูแล้วเน้นเรื่องความสัมพันธ์ของคน
ครับ
เพราะฉะนั้นคนประเภทนี้จะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนพูดเก่ง
ครับ
เป็นคนที่มีลักษณะโน้มน้าวจูงใจคนเก่งมีเสน่ห์
ครับ
เวลาพูดชอบจับเนื้อจับตัว acting
เฮ้ย ไอคนแบบชอบจับตัวโดยที่ไม่รู้จักเรานี่มันเกิดจากอะไรผมอยากถามว่าบางคนที่ผมไปสัมภาษณ์เนี่ยผมไม่รู้จักเขาเลย
คุยไปก็เริ่มจับเริ่มอะไรเอ้ย
เออ เออเราตกใจเลย
เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ถือที่แบบละลาบละล้วงนะเพียงแต่ว่าบุคลิกเขาก็เป็นคนข้างล่างไงคือเน้นสัมพันธ์ไง
อ่า
คือคนที่เน้นสัมพันธ์
คือเขาใครคุยกับเราเนี่ยเขาจะคุยอย่างเงี้ย
อาจจะจับมือตบมาอย่างเงี้ยเหมือนสนิทมานาน
อ่า อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนกลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นคนที่สนิทกับคนเร็วมาก
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะการสื่อสารคือจะไม่ใช่แค่พูด
อ่า
การใช้สายตาจะดูมีเสน่ห์การใช้มือไม้
ครับ
เป็นธรรมชาติของคนที่เน้นสัมพันธ์
ครับ
แล้วก็เร็วเป็นคนกระตือรือร้น active
ครับ
ผมเรียกคนกลุ่มนี้ว่าคุณบันเทิง
คุณบันเทิง <laughs> ครับ
<laughs> ว่าไปดูก็เป็นคนที่โน้มน้าวจูงใจเก่งพูดจาเก่ง
ครับ
เป็นคนที่ ชอบให้คนชมเป็นคนที่ชอบพูดไม่ชอบฟัง
ครับ เฮ้ยถ้าใครเจอคนที่พูดแล้วแต่ตัวเราเราต้องชมเขา
ถ้าไม่ใช่ถ้าเขาแตะตัวเราแปลว่าเขาเป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง
อ่า ครับ
และเขาเป็นคนที่ สร้างเป็นคนที่มองเราเป็นมิตรได้ง่ายอ่ะ
อ่า
ฉะนั้นถ้าเราอยากจะโน้มน้าวจูงใจเขาหรืออยากจะได้ประโยชน์บางอย่างจากเขาเนี่ย
อ่า
ให้หาจุดที่เราจะชมเขา
ให้ได้
ให้ได้เช่นเฮ้ย ผมอยากชมเอ๊ะแต่ดูแล้วผมไม่สวย
อ่า
<laughs> อยากชมหน้าดูหน้าไม่สดใส
อ่า
ก็ต้องไปหาจุดที่ชมให้ได้เช่นเอ้ยวันนี้คุณดูสมบูรณ์
ครับ
<laughs> วันนี้คุณอาจจะใส่รองเท้าสวยใส่กำไลสวยใส่ข้อมือ
ชมอะไรเขาสักอย่างเนี่ย <laughs> นี่ครับ
หาหนึ่งอย่าง แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ใจเขา อันนี้คุณบันเทิง
บุญคุณบันเทิงเอ้ยคุณบันเทิงนี้
คุณบันเทิง
คบยากเอ้ยเดี๋ยวผมจะถามว่าหลังหลายสี่คนว่าคนไหนกลุ่มไหนคบง่ายอ่ะจากไปคุณอำนาจคุณบันเทิง
อันที่สามเนี่ยจะเป็นคนที่เน้นเรื่องสัมพันธ์นะแต่ชนิดช้าแล้ว
ชัด
เน้นสัมพันธภาพแต่ว่าจะเป็นคนที่พฤติกรรมการแสดงออกจะคิดเยอะ
ครับ
จะช้า
ครับ
คนประเภทนี้จะเป็นคนที่ไม่แคร์เป็นคนที่สุขุม
ครับ
เป็นคนที่นิ่งเงียบเก็บความรู้สึกไม่แสดงออก
ครับ
คนเนี้ยจะไม่ค่อยชอบพูดแต่ชอบฟัง
ครับ
เพราะนั้นคนกลุ่มที่สามเนี่ยผมตั้งชื่อว่าคุณสุขุมแล้วกัน
สุขุม
กับบุคลิกก็คือจะนิ่งเงียบมีฟอร์ม
ไอ้ขุม ครับผม
ถามคำก็ตอบคำถ้าเป็นไปได้ก็จะไม่ตอบ แล้วก็จะหาความเห็นจากหลายๆคนมาตอบ
คือยังไม่ตอบตอนนั้น
ดูคล้ายๆเป็นคนลังเลแต่ไม่ได้ลังเลนะเพราะเขาเป็นคนที่คิดรอบคอบไม่ชอบเสี่ยง
ครับ ครับ ไอ้คนกลุ่มนี้ขายของให้เขาให้ไหม
ได้ คนทุกกลุ่มขายได้หมด
อ่า
ถ้าจะขายของคุณสุขุม
อ่า
เวลาขาย
อ่า
ต้องค่อยๆอธิบาย product อย่าจู่โจมอย่าจู่โจม
แคปชั่น <laughs> อย่าจู่โจม
และให้เวลาคิด
ครับ
ให้เวลาตัดสินใจ
ครับ
เช่นวันนี้ไปหาเขาอยากขายของวันนี้แปลว่าคุณต้องส่งข้อมูลไปแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
เขาต้อง
อันนี้เขาหาข้อมูล
เพราะเขาต้องการเพราะเขาเป็นคนรอบคอบแต่แน่นอนเวลาคนเนี่ยคนแบบเนี้ยเวลาเขารับปากเนี่ยเขารับปากเพราะเกรงใจไงเพราะเน้นสัมพันธ์ไง
เขาเป็นคนรอบคอบ ครับ ครับ
เขาไม่ชอบความขัดแย้ง
อ่า
เพราะฉะนั้น เวลาเราบอกว่าอ่ะ สนใจสินค้าชิ้นนี้ไหม
ครับ
สิ่งที่จะพูดทันทีเลยสนใจ
ครับ
แต่ถามว่าเอาชิ้นไหนขอคิดดูก่อน คนลักษณะแบบนี้อาจจะไม่เหมือนคนไทย
ครับ
คนคุณอำนาจ
โคอำนาจ
คุณอำนาจบอกไม่ชอบผมไม่เอาวันนี้คุณจะเปลี่ยน product ใหม่ก็จะบอกตรงๆอันนี้คือคุณสุขุม
ครับ ครับจากคุณสุขุมอีกกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มสุดท้ายเป็นคนที่เน้นความสำเร็จเน้นเป้าหมาย
ครับ
แล้วก็คิดไต่ตองช้า
อ่า
คล้ายๆคุณสุขุม
ครับ
แต่ว่าแตกต่างตรงที่จะเน้นเป้าหมายของเขาเป็นหลัก
ครับ
คนกลุ่มที่4เนี่ยผมเรียกว่าคุณละเอียด
คือในสี่กลุ่มเนี่ยนะครับมันมีเพื่อนเราทั้งนั้น
มีครบทุกคน
ครับผม
มีครบทุกคนยกตัวอย่างเราไปกินข้าว
มีทุกคนในสมบัติ
กัน 4-5 คนเรารู้เลยว่าไอ้ 4-5 คนเนี่ยใครเป็นคุณอำนาจ
คุณสุขุม
ใครเป็นคุณสุขุมใครเป็นคุณละเอียดใครเป็นคุณบันเทิง
อ่า
พอไปปุ๊บ คนแรกนั่งเลย
อำนาจ
สั่งเลยไข่กะเพราไก่ไข่ดาวไม่สุก
อ่า
อันนี้ชัดเจนคุณอำนาจไปกินข้าวเป้าหมายคือสั่งอาหาร
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ส่วนคุณบันเทิงพอนั่งโต๊ะปุ๊บเดินไปในครัว
ครับ
เจอเด็กเสิร์ฟอยู่จานนี้มานานหรือยัง ใช่ป่ะเด็กเสิร์ฟตามมาที่โต๊ะ
อ่า
ถามว่าจะรับอะไร
อ่า
เมนูก็มีคุณบันเทิงไม่ตอบหรอกหนูแนะนำให้พี่หน่อย
อ่า นี่
อันนี้คุณบันเทิง
คุณบันเทิง
คุณบันเทิง
อ่า
ส่วนคุณสุขุมนั่งเงียบๆเขาสั่งกันหมดแล้ว
อ่า
เขาถามว่าแล้วทำไมพี่สุขุมยังไม่สั่ง
อ่า
อ้าวแล้วพวกคุณสั่งอะไรกันอ๋อผมสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวอ๋อถ้างั้นบวกหนึ่ง
อันนี้
คือเอาใครว่าไงก็ตามไป
ครับ
คุณละเอียดจะมีบทบาทตอนเช็คบิล
อ่าคือทุกคนมีประโยชน์ในกลุ่ม
ก็แล้วแต่บุคลิก
อ่าอ๋อคุณละเอียดมีไปตอนเช็คบิล
อ้าว เช็คบิลมาเลยพอบิลมาปุ๊บนั่งเช็คเลยน้ำแข็งเหลือกี่ก้อนกี่ก้อน
หารเท่าไหร่
อะไรเอากลับบ้านหารเท่าไหร่ใช่ไหม
นี่
ไอ้คุณละเอียด บุคลิกก็จะเป็นอย่างนี้มันไม่มีใครดีใครเลวเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้จักเขาเนี่ยเราจะได้ปรับตัวให้ถูกว่าตอนนี้เรากำลังคุยกับคุณอะไร
ครับ
อันนี้เร็วๆนะผมพูดเร็วๆเรื่องการแบ่งคนเป็นสี่ครับ
การแบ่งเป็นสีเพราะว่าคนกลุ่มไหนชอบน่าคบมากที่สุด
คนกลุ่มหนักคำถามที่ดีมากนะ
ไอ้สี่คนเนี่ยอันไหน
คุณอำนาจคุณบันเทิงคุณสุขุมคุณละเอียดถามว่าคนสี่แบบเนี้ยคนไหนที่น่าคบที่สุด
อ่า
ขึ้นอยู่กับเราเป็นคนแบบไหน
เราต้องการ
อ่ะสมมุติพี่ไตรเทพ
อ่า
เป็นคุณบันเทิงสมมุติ
อ่า เป็นคุณบันเทิง
เป็นคุณบันเทิง
ครับ
คุณบันเทิงนี่เป็นคนที่มีศิลปะในการสื่อสารโน้มน้าวจูงใจเป็นคนที่บุคลิกดูมีความมั่นใจ
ครับ
คิดเร็วทำเร็ว
ครับ
เน้น relation ความสัมพันธ์
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าต้องไปคุยกับคุณละเอียด
กลุ่มสุดท้ายคนสุดท้าย
คุณบันเทิงจะไม่ชอบ เพราะคุณละเอียดจะเป็นคนที่มีพิธีรีตองมีขั้นตอนมีแบบแผน
อ่า
ถามปุ๊บก็ต้องคิดก่อน
อ่า
บางทีถามแล้วไม่ยอมตอบถามกลับอีก
<laughs>
เพราะฉะนั้นมันเป็นบุคลิกที่มันตรงข้ามกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนแบบไหนคุยยาก
ครับ
หรือคนแบบไหนที่แบบคบยาก
ครับ
ก็เป็นคนที่ตรงกันข้าม
ตรงกันข้าม
เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณละเอียดก็คุยกับคุณละเอียดด้วยกันก็คุยกันง่ายครับ
อ่า
เพราะเขาจะมีบางอย่างเหมือนกันเคมีมันตรงกัน
อ๋อ อย่างนี้เวลาเราจะให้พนักงานในบริษัทไปติดต่อใคร เรารู้ว่าพนักงานเราเป็นคุณละเอียดอำนาจบันเทิงหรืออะไรเราก็ส่งไปหาตรงๆกัน
พูดได้ง่ายถ้าล
ละเอียดไปหาละเอียด
ูกค้ามาวีนอยู่หน้าบริษัท
ครับ
อย่าส่งคุณอำนาจไปคุย
อ่า
ทะเลาะกัน
อ่า <laughs> นี่คือการใช้ประโยชน์จากการดูคนนะครับ
ลูกค้ามาวีนหน้าบริษัท
ครับ
ส่งคุณสุขุมไป
อ่า
เพราะคุณสุขุมขับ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 
เออเฮ้ย
ฟัง ไม่โต้ตอบใจเย็น
ครับ ครับ
และเดี๋ยวลูกค้าก็ใจเย็น
ถ้าส่งคุณอำนาจไป ไม่จบ
จากนั้นพอจะแก้ปัญหา
อ่า
เดี๋ยวค่อยๆส่งคุณอำนาจไปแก้ปัญหาเพราะแก้ปัญหาเร็ว
อ่า นี่นะครับคือการใช้คนดูคนเฮ้ยพี่ของผมนี่เป็นคนกลุ่มไหน
พี่ไตรเทพ
อันนี้ให้ดูแหละให้ดูแหละ
การอ่านคนให้เร็ว
อ่า
สำคัญ
อ่า
คือเรารู้ว่าคนแตกต่างกัน4ประเภทก็จริงนะแต่ถ้าคุณอ่านช้าเท่ากับไม่มีประโยชน์
ครับ คืออ่านหลังจากที่เขากลับไกลแล้วไม่ต้องอ่าน
ไม่มีประโยชน์กลับไปถึงบ้าน2วันแล้วคิดได้มันเป็นคุณอำนาจไม่มีประโยชน์คือเจอปุ๊บต้องอ่านในเสี้ยววินาที
นี่ผมเคยด่าคนนะผมด่าอย่างนี้นะครับ คุณไม่ต้องมาดูคลิปช่องผมนะครับ ผมไม่ได้สัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่คุณไว้ คุณแม่คุณไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ ไอ้คนที่มันกลับไปมันก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไปคิดทีหลัง
<laughs> มันคิดได้หลังว่าเอ้าไTraiThep
ทำไมพูดอย่างนี้
ทำไมพวกนี้ผมไม่บอก <laughs> อันนี้ผมด่าถูกใช่ไหมด่าวิธีการ
คุณความรู้สึกช้า ก็ แต่ผมต้องชมเขานะ
อ่า
เพราะอะไรเพราะมันไม่เกิดความขัดแย้งไงณ
อ่า
ตอนนั้นไงเพราะเวลาไปกลับไปคิดถึงคนเดียวนี่มันไม่มีคู่กรณีแล้วไง
อ่า อ่า
มันก็ทำให้ไม่ทะเลาะกันซึ่งหน้า
คิดได้เมื่อคนอื่นด่าเราเมื่อ 3-4 วันที่แล้วเอาพี่ดูผมเป็นกลุ่มไหน
อ่ะวิธีการอ่านคนในเสี้ยววินาที
ครับ
อ่านให้ง่ายวิธีแรกดูเจอหน้าปุ๊บดูก่อนว่าเขาเร็วหรือช้า
ครับ อ่า
อย่างพี่ไตรเทพเนี่ยเป็นคนเร็วดูจากอะไรคำเร็วไม่ได้วิ่งเร็วแต่ดูจากการพูดดูจากคนมีพลังงาน
อ่า อ่า ครับ
เวลาสื่อสารปุ๊บจะตอบโต้เร็วอันนี้เป็นคนเร็ว
อ่า
ดังนั้นพี่เป็นคนที่เน้นถ้าเร็วนี่คือเน้นอะไรเน้นสัญชาตญาณ
ครับ
มีเซนส์ มีสัมผัสบางอย่างที่จะเข้ากับคนเพราะนั้นจะเน้นเร็ว
ครับ ครับ
ทีนี้เท่าที่ผมคุยกันมา2รอบ
อ่า
พี่ไตรเทพเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคน
เฮ้ยเป็นคำชมนะครับส่วนใหญ่ผมไม่
คำว่าแคร์ความรู้สึกคนแปลว่า เวลาคือเร็วแต่เวลาเราคุยกับคนเนี่ย
<laughs> ครับ
เราจะไม่ใช้คำพูดที่ทำให้เขารู้สึก ด้อยหรือเรียกว่าบูลลี่
อ่า
คือมันจะมีการระมัดระวังคำพูด
ครับ
เพราะไม่อยากให้เกิดศัตรู
อ่า
เพราะนั้นพี่ไตรเทพจะเป็นคนข้างล่างและอยู่ฝั่งขวา
ครับ
ผมคิดว่าพี่ไตรเทพมันจะเป็นคุณบันเทิง พอดูจากศิลปะการสื่อสาร
<laughs> เอ้ยแล้วตัวเองพี่เป็นคนไหน
ผมเป็นคน
เราต้องมองตัวเองให้ออกพี่เป็นอำนาจไหม
จริงๆมันมีแบบทดสอบทางจิตวิทยานะที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยคือ
อ่า มันมีคำตอบเพื่อที่จะหาความเป็นคน
มันมีแบบทดสอบทางจิตวิทยาผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองเวลาเราอ่านคนเนี่ยมันมีสไตล์เด่นกับสไตล์รอง
ครับ
สไตล์เด่นเนี่ยคือพฤติกรรมที่เราแสดงออก
ครับ
แล้วเห็นได้ชัด
ครับ
ผมเป็นไทสีผมเป็นคน คุณละเอียด จริงๆเนี่ยผมเป็นคุณละเอียดผมเป็นคนคิดเป็นคนไตร่ตรองเป็นคนทำอะไรมีหลักการ
ครับ
มีเป้าหมายชัดเจน
อ่า
สไตล์รองคือผมเป็นคุณบันเทิง
อ่า
เพราะฉะนั้นสไตล์เด่นคือคุณละเอียดสไตล์รองคือคุณบันเทิง
คนหนึ่งคนจะมีสอง
คนหนึ่งคนมี4สไตล์
มีสี่สไตล์เลย
เพียงแต่ว่าน้ำหนักเปอร์เซ็นต์มันไม่เท่ากัน
มีแบบทดสอบนะครับถ้ามีโอกาสนะครับผมจะไปดูว่าแบบทดสอบความเป็นคนประเภทไหน
สำหรับพี่ไตรเทพถ้าให้ผมเดานะ
อ่า
สไตล์เด่นของพี่ไตรเทพคือคุณบันเทิง
อ่า
สไตล์รองคือเป็นคุณอำนาจ
อาจจะใช่นะผมอยากให้
คืออำนาจคือเวลาพูดเนี่ยก็จะมีความตรงไปตรงมา
<laughs> ครับ
ทีนี้ ด้วยความที่เป็นคุณบันเทิงเนี่ยมันก็จะดึงคำพูดที่มันดูแบบไม่รักษาความรู้สึกคนเนี่ยให้มันน้อยลง คือสไตล์4อันเนี่ย
ครับ
คือในมนุษย์หนึ่งคนนะ
ครับ
มันจะมีคุณอำนาจ
อ่า
คุณบันเทิงคุณสุขุมคุณละเอียดอยู่ในคนคนเดียวกัน
เอ้ยมันแสดงตัวมาพร้อมกันไหมไอ้สามตัวเนี่ย
แต่มันขึ้นอยู่กับน้ำหนัก
อ่า
สไตล์เด่นก็แปลว่าผมมีเปอร์เซ็นต์ของการเป็นคุณ สไตล์เด่นก็คือคุณพี่ไตรเทพก็จะมีความเป็นคุณบันเทิงมาก
มา
แล้วรองลงมาก็จะเป็นคุณอำนาจ
ครับ
รองลงมาก็อาจจะเป็นคุณสุขุมคุณละเอียดสัดส่วนน้อยลงไป
ครับ
เพราะฉะนั้น
มันมีแบบทดสอบนะครับ
ปกติเป็นแบบทดสอบทางจิตวิทยา
เดี๋ยววันหลังเราจะมีโอกาสนะครับผมจะไปทำทดแบบทดสอบว่าหนึ่งสองสามแล้วมันอ่านค่ายังไง
แล้วเราก็จะรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน แต่สุดท้ายที่สำคัญที่สุด
ครับผม
ไม่สำคัญว่าเราหรือเขาเป็นคนแบบไหน
ครับ
สำคัญว่าถ้าเราอ่านเขาแล้ว
ครับ
เราจะปรับตัวเอง
ครับ
เข้ากับคนคนนั้นยังไง ผมอาจจะเป็นคุณละเอียด
อ่า
ในการประเมินผมเป็นคุณละเอียดเป็นคนที่มีระบบมีวิธีต้องมีการเตรียมการวางแผน
ครับ
แต่ถ้าผมใช้สไตล์การเป็นคุณละเอียดกับชีวิตประจำวัน ถามว่ามีใครอยากจะคุยกับผมไหม ผมก็ต้องใช้สไตล์บางสไตล์ที่ผมอาจจะไม่ค่อยเก่ง
ครับ
แล้วพัฒนาขึ้นมา
อ่ะด็อกเตอร์ครับเวลาไปฟังฝึกอบรมเนี่ยบางทีคนบอกว่าไปฝึกอบรมพัฒนาบุคลิกภาพนู่นนี่ ต้องไปฝึกทำไม คือฝึกหาอะไรก็ฉันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วต้องไปฝึกแล้วบางคนไปปุ๊บไปฟังเพื่อที่จะทำกิจกรรมให้ผ่านดร.อธิบายมาว่าเวลาไปฟัง ฝึกอบรมบุคลากรเนี้ย ต้องหาประโยชน์อย่างไรบ้างต้องใจฟังไงบ้าง
คือการไปอบรมเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีหลักๆก็3อย่างนะวัตถุประสงค์นะ
ครับ ครับ
อันที่1ไปอบรมเพื่อปรับ วิธีคิดหรือทัศนคติ
ครับ ครับ
เขาเรียกเป็นเรื่องของ attitude
ครับ
เช่นเรามีทัศนคติไม่ดีกับเรื่องนี้พอไปเรียนแล้วเฮ้ย เรามีทัศนคติเปลี่ยนไป
ครับ
แต่แปลว่าทัศนคติเปลี่ยนนะ
ครับ
แต่อาจจะไม่ได้มีความรู้เพิ่มนะ
ครับ
อันที่สองก็คือเป็นการเรียนเพื่อหาความรู้
ครับ
เขาเรียกเป็นความรู้คือ knowledge
ครับครับ
เพราะนั้นเราไม่รู้เรื่องนี้เช่นผมไม่รู้พระกิ่งไปอบรมพระกิ่งผมรู้มากขึ้น
ครับ ครับ
แต่แน่นอนถ้าผมมีทัศนคติที่ดีต่ออาจารย์
ครับ
ผมก็มีโอกาสได้เรียนรู้เร็ว
ครับ
เพราะนั้นทัศนคติที่ดีก็นำมาซึ่งโอกาสในการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในความคิดส่วนตัวผม
ครับ
คือการอบรมเพื่อเพิ่มทักษะ
ครับ
ทักษะแปลว่าอะไรแปลว่า คุณมีทัศนคติที่ดีต่อสิ่งที่คุณอยากเรียนคุณมีคนถ่ายทอดเนื้อหาความรู้ที่ดีคุณได้เรียน
ครับ
แล้วคุณก็คืนอาจารย์ตั้งแต่จบในห้องเรียน <laughs> ก็แปลว่าคุณไม่ได้อะไรเลยแต่คุณต้องเอาสิ่งที่เรียนรู้มาฝึกทักษะทีนี้มันก็จะมีการอบรมบางอย่างบางการอบรมที่เขาเรียกว่าเวิร์กช็อป
ครับ ครับ
เวิร์กช็อปมันแปลว่าการอบรมเชิงปฏิบัติการแปลว่าในอบรมนั้นมันจะมีการฝึกปฏิบัติเพราะนั้นการฝึกทักษะจึงเป็นอาวุธสำคัญของคน
ครับ ครับ วางไว้นะครับไอ้คนที่ไปเพื่อเอาชั่วโมงไปเพื่อที่ให้ ตามหน้าที่ อย่าไปตั้งแต่ต้นเลย
ก็อาจจะไปเพื่อวัตถุประสงค์ในการที่เรา ทำให้เป็นการอบรมไปการไปอบรมเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเราได้ไป
เราไป <laughs> คืออย่างนั้นไม่ต้องไปก็ได้ <laughs> ครับผมขอบคุณนะครับติดตามผลงานดร.ได้ตาม
ก็จริงๆผมก็ไม่ได้มีผลงานในโซเชียลยกเว้นว่าผมก็จะมีคลิปที่ผมพูดสั้นๆ1นาที2นาที3นาทีลงใน TikTok ผมก็
ครับผม มี TikTok แล้วมี
POM แล้วก็ขีดล่าง
ครับ
แล้วก็จักรพันธ์ CHAKKAPAN นะป้อมจักรแพน
ประโยค คือประโยคบางประโยคนะครับเปลี่ยนชีวิตคนได้นะครับ คือเข้าวัดหรือไปไหนนะครับคุณเจอธรรมะง่ายๆนะครับ คำเดียวถ้าจำได้จำและทำได้มีประโยชน์เหมือนกับมาฟังดร.ป้อมนะครับคุยมา20กว่านาทีจำไปทำประโยคเดียวพอ
ขอเขาเรียก one point take away
เฮ้ยผมใช้ประโยชน์
<laughs> one point take away แปลว่าฟังผมกับพี่เทพคุยแล้วขอหนึ่งเรื่องที่ชอบ และอยากเอาไปใช้ในชีวิต
ถูกต้องครับคือผมเขียนเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งเขียนข่าวเป็นทั้งสือพิมพ์ทั้งเล่มเนี่ย คุณอ่านทุกวันอ่านทุกวันคุณจำได้ประโยคเดียวแล้วเอาไปใช้อันนั้นเจ๋งเลย
มัน ใช่
นั่นนะครับขอบคุณดร.ป้อมนะครับขอบคุณอาจารย์แหม่มนะครับที่พาคนดีๆมาทางช่องนะครับถ้าไปไม่มีตังค์จ่าย
<laughs>
ค่าเวลานะครับน้องปุ๊กโดนไปกี่นาทีเนี่ย ถ้านาทีละ100ก็สอง
ไม่ละครับไม่ละครับ
<laughs> เล่าให้ฟังนะครับ
ก็คุณค่าของวันนี้คือการได้มาเจอท่านผู้ชมแฟนคลับของท่านอาจารย์และก็เจออาจารย์มากกว่า
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผมดร.ป้อมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี